ได้แชร์ประสบการณ์ในเรื่องของ HR และก็ safety
ชอบตรง well-being อะค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัว
สามารถไปปรับใช้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปนั่งอ่านเพิ่มเติม
ได้แชร์ประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของ HR และก็ safety ได้เป็นอย่างดีก็ถือว่า Top Pro มีแนวทางในการให้ความรู้กับสมาชิก ก็ถือว่าโอกาสข้างหน้าได้มีมิติสัมพันธ์ที่ดีในการทำงานร่วมกันในการเสริมสร้างความรู้ให้กับ HR ในพื้นที่ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
สำหรับทักษะที่ได้รับวันนี้นะคะ เราคิดว่าทักษะที่ HR ต้องมีก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับพวก AI ต้องเรียนรู้แล้วก็พวก well-being อะค่ะ เพราะว่าเราจะได้ encourage พนักงานในองค์กรเราได้ รวมถึงพวกกฎหมายแรงงานที่เราจะต้องรู้เพราะว่ามันมีการอัปเดตตลอดเวลาค่ะ ชอบตรง well-being อะค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวพนักงานเราอะก็คือจะได้ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจด้วยเพราะเรากำลัง encourage พนักงานเรื่องนี้อยู่พอดีค่ะ
ทักษะที่จำเป็นในปีนี้นะคะ จริงๆ อยากรู้เรื่องกฎหมายค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะว่ามันมีกฎหมายอัปเดตมาตลอด สามารถไปปรับใช้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปนั่งอ่านเพิ่มเติม กิจกรรมโดยรวมดีมากเลยค่ะ มันก็สมกับชื่อ HR TRANSFORMATION เอาไป adapt ได้ค่ะ ทุก session เลย
HRODTHAI สถาบันฝึกอบรมด้านทรัพยากรมนุษย์